ยู ที ศูนย์สาม Monica สุพนิดาสมบูรณ์พงศ์ Art is life. Why art? I grew up having very low esteem and low self-confidence. But through art, I found passion to bring myself up and express myself. So today, I'm here, standing here, to talk about the art of expression and creativity, because I believe it's really important for all of us to pick that up and see that art is not just a talent, but it's a mindset, a way of the mind, the way of who we are in our identity. And I believe everyone here, standing here right now, is authentic and it's a masterpiece of their own. Thank you.
เอ็ม ยู ที ศูนย์สี่ จ๋าสิริกรขำวง
การที่จ๋านะคะเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะและจ๋ามาประกวดนางงามนะคะจ๋าทำอะไรเพื่อสังคมคะ
ตอนนี้นะคะการที่ทำเพื่อสังคมน่าจะเป็นการที่เป็น empowering woman ค่ะ ก็คืออย่างที่ทุกคนทราบค่ะ คือจ๋ามาแบบไม่มีทีมทำทุกอย่างคนเดียว แต่ว่าก็โชคดีค่ะที่มีพี่ๆดีไซเนอร์ช่วยออกแบบให้นะคะ ตอนนี้ก็มีแบรนด์ชื่อ Heaven and Hell นะคะทำชุดให้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ในฐานะที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือไม่ว่าเราจะเป็นใคร เราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีพลัง แล้วเราก็เลือกแพลตฟอร์มที่ทรงพลังอย่าง Miss Universe Thailand เพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียง แล้วเพื่อที่จะทำเป็นตัวอย่างค่ะ ให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่าจริงๆ แล้วการที่เรากล้าทำตามความฝัน ไม่ว่าเราจะเป็นใคร ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจ ต่อให้เรา ไม่มีอะไรเลยก็ตามแต่เรากล้าออกมาทำนี่คือสิ่งที่เด็กรุ่นหลังควรดูเอาไว้ค่ะว่าวันนี้เราทำแล้วนะมีหน้าเธอออกมานะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ เอ็ม ยู ที ศูนย์สี่ ขอบคุณครับลำดับ
เอ็ม ยู ที ศูนย์ห้า ไอโกะ วิเชียดา วิชยพงกุล สำหรับหนูแล้วนะคะ ความมั่นใจเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้ยากมากๆ ในบางครั้งเราต้องเริ่มจากการที่พูดกับตัวเองเป็นร้อยๆ ครั้งอยู่หน้ากระจก หรือแม้แต่การเลือกเสื้อผ้าที่ต้องเลือกเป็นสิบชุดก่อนที่จะออกไปข้างนอกในเวลาไม่กี่นาที ซึ่งเวลาไม่กี่นาทีนั่นแหละค่ะ ที่เราถูกตัดสิน ถูกวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานาจนเราขาดความมั่นใจ และการที่หนูมา Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ตัวหนูเองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่าง เรื่องของหน้าตา แต่สิ่งหนึ่งที่หนูมีคือความเชื่อค่ะ หนูเชื่อว่าตรงนี้คือที่ของหนู เวทีนี้คือเวทีของหนู และทุกคนเจอหรือยังคะ ที่ที่เป็นของตัวเองและสามารถพูดได้อย่างมั่นใจเหมือนหนูว่า หนูคือหนึ่งใน สามสิบ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง เอ็ม ยู ที ศูนย์ห้า ไอโกะ วิเชียดา วิชยพงกุลค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังอยู่
เอ็ม ยู ที ศูนย์เก้า นุกถิตารีเกษรค่ะ หลายๆคนหมด passion หมดกำลังใจเพราะคำพูดของคนอื่นค่ะ สวยห้ามพูด มันเป็นคำที่บ่งบอกได้ว่าการกระทำจริงๆแล้วอะสำคัญกว่าคำพูดค่ะ แล้วสวยแล้วไงต่อ สำหรับนุก ความสวย ผู้หญิงทุกคนนะมีความสวยแต่ไม่ใช่อย่างเดียวค่ะ ผู้หญิงทุกคนมีความรู้ ความสามารถ และก็ passion ที่แตกต่างกัน และถ้าเราพยายามที่จะทำ เราเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นและลงมือทำ เราสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ค่ะ แล้วในฐานะของดีไซเนอร์และ พี อาร์ ในด้านของแฟชั่น นุกคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่ใช่แค่แหล่งผลิตค่ะ แต่ประเทศไทยคือประเทศที่มีความคิดสร้างสรรค์ และสิ่งนี้ทำให้ประเทศไทยเนี่ยนำเงินเข้ามาค่ะ สร้างรายได้ให้กับคนในประเทศไทย และอาหารไม่ใช่สิ่งเดียวที่เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ แต่แฟชั่นไทยคือ ซอฟต์พาวเวอร์ และนุกอยากจะ อยากจะพูดสิ่งนี้ให้ถึงรัฐบาลนะคะ ว่าอยากให้มองเห็นความสำคัญของแฟชั่นค่ะ และนุก จะเอา passion ของนุกตรงนี้ จะให้ทุกคนได้เห็นว่า นุกสามารถเป็น Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผม
เอิ่มสำหรับนุกนะคะ การประกวดครั้งเนี้ยนุกไม่สามารถเลือกใครได้ค่ะ เพราะว่าทุกคน deserve มัน ทุกคนตั้งใจทุกคนมี passion ที่จะยืนอยู่ตรงนี้ และถ้าสามารถเลือกหนึ่งคนได้ นุกขอเลือกตัวเองได้ไหมคะ ที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยในปีนี้
M U T สิบหก Nicolene Limsnukan. I stand here today to advocate for autism spectrum disorder. It is a cause that I hold near and dear to my heart, and it's something I want to integrate into society. What I stand for is believing that we all deserve compassion, love, and equality. And this is what I want to do with people who have autism spectrum disorder as well. Social integration. That is the most important because we must provide, we must defend, and we must protect our human, our human society. Thank you so much.
เวที Miss Universe ผู้คนมักพูดถึงความงาม ความสุขแล้วก็พลังบวก แต่ถ้าวันนี้นิโคลีนต้องพูดถึงความตาย จะอธิบายอย่างไรคะ
In my opinion, we often see death as something negative. But what we can also compare death to is starting over. As the theme of our pageant this year is new beginnings, something we can restart in our life, we can give it a new beginning, a new start. Therefore, our death is just a restart, not an ending. It's the beginning of a new chapter. ขอบคุณค่ะ
สั้นๆ
M U T สิบแปด อาย กัญญลักษณ์หนูแก้ว ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าคู่แข่งของมนุษย์ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะ แต่มันคือตัวเราในอดีตค่ะ ทุกคนเคยล้วนผิดพลาด เคยล้มกันมาในชีวิตกันทั้งนั้น อายก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะ ที่เคยล้มและเคยผิดพลาดมาในชีวิตเหมือนกัน หากในวันนี้ คุณต้องการใครสักคน อายยังอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่คอยให้กำลังใจคุณเอง แล้วอายจะขอจับมือคุณ เริ่มต้นใหม่ไปพร้อมๆกัน This is new beginning ขอบคุณค่ะ
เชิญหนึ่งคำถามจากคณะกรรมการครับ
น่าจะต้องทำ run แคมเปญสักแคมเปญหนึ่งที่น้องอายอยากจะคิดว่าจะจะต้องทำว่าเอ๊ะเราจะแสดงให้เห็นว่าเราจะอยู่เคียงข้างคุณเนี่ยคิดถึง
คิดถึงแคมเปญที่อยู่ให้กำลังใจครอบครัวค่ะ อายอยากจะเป็นตัวแทนของครอบครัวครอบครัวใดก็ได้ค่ะ เพราะอายเชื่อว่าในสังคมไทยทุกวันนี้พ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูกเลยค่ะ ถ้าไอเป็นคนคนหนึ่งได้ที่ให้กำลังใจกับเด็กๆ มอบสิ่งดีๆให้กับเขา หรือชี้แนะนำทางแนวทางดีๆให้กับพวกเขา ไอเชื่อว่าเด็กๆเหล่านั้นจะสามารถนำแนวคิดเหล่านี้ไปพัฒนาตัวเองได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้น้องอายแสดงทัศนคติต่อกองประกวด เอ็ม ยู ที ปีนี้ครับว่าน้องอายมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องขอขอบคุณแม่ปุ้ยค่ะ ขอขอบคุณผู้จัดเวทีแห่งนี้ ที่ทำให้เด็กผู้หญิง ที่อยากเดินตามความฝัน มี passion ที่อยากจะเป็นนางงาม ขอบคุณจริงๆค่ะที่ทำให้พวกเราทุกคนได้มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ มีรอยยิ้ม และแฟนๆนางงามมีความสุขอีกครั้ง และอยากให้แม่ปุ้ยและผู้จัดทุกๆท่าน จัดเวทีดีๆแบบนี้ตลอดไป ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เอ็ม ยู ที สิบเก้า แอน แอนนา เสืองามเอี่ยม Unbreakable หรือการไม่แตกหัก เป็นหนึ่งในคุณค่าที่แอนนามีค่ะ และแอนนาอยากส่งต่อคุณค่านี้ให้ Unbreakable เกิดขึ้นกับเด็กที่มีต้นทุนต่ำทุกคน เพราะแอนนารู้ว่าพวกเรารู้สึกยังไง แอนนารู้ว่าพวกเราอดทนเพียงไหน และแอนนารู้ว่าความไม่เท่าเทียม มันสร้างความเปราะบางให้กับเรามากเพียงใด วันนี้แอนนาจึงสู้ สู้เพื่อหาโอกาส และโอกาสนั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ ว่าพวกเราจะสามารถต่อสู้ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตาม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คณะกรรมการครับ เชิญพี่ลีน่าจังครับ
ค่ะ
คุณคิดว่าในประเทศไทยนี้ ความไม่เท่าเทียมมีอะไรบ้างลองแจงมา
ความไม่เท่าเทียมในประเทศไทยมีหลายอย่างมากเลยค่ะแม่ แต่สิ่งหนึ่งที่หนูสัมผัสได้และก็อยากจะบอกทุกคนเพราะมันเกิดขึ้นจริงก็คือความไม่เท่าเทียมในเรื่องของการศึกษาค่ะ อย่างที่หนูเคยบอกคุณแม่ไปตั้งแต่ตอนวันออดิชั่นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยและคนจน คุณแม่ลองคิดดูนะคะ เรื่องของการศึกษา ทุกคนบอกว่ารัฐบาลให้สวัสดิการเราในเรื่องของการเรียนฟรี แต่กว่าเราจะได้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่กว่าจะได้เข้าไปในห้องเรียน ทั้งค่าหนังสือ ค่ายูนิฟอร์ม สิ่งเหล่านี้มันสร้างความลำบากให้ครอบครัวที่ยากจนหลายครอบครัวค่ะ บางครอบครัวเขาต้องคิดแล้วค่ะ ระหว่างหนังสือหนึ่งเล่ม กับค่าเทอมหนึ่งเทอม กับมื้ออาหารหนึ่งมื้อ เขาต้องเลือกอะไร ดังนั้นแอนนาจึงอยากให้รัฐบาลแก้ไขความเหลื่อมล้ำ ความไม่เท่าเทียมนี้อย่างเร่งด่วน และนี่จะเป็น New Begin ของเด็กไทยค่ะ
M U T Song Song Pepe Perpetua Sermsup Smith.
สวัสดีค่ะ Do you know that many people love you and support you, including me? And it seems that you enjoy every activities on this contest. I think, however, you might be under pressure. What was the biggest pressure for you, and can you share it with us? How have you gone through it? Thank you.
Oh gosh, that's a really tough statement because, like any other woman competing, we all go through all kinds of pressure. Um, and the biggest pressure for me is the pressure to speak Thai. I know Thai is very, very important to Thai culture. And I'm trying every second of the day to retain as much information and to practice as much as I can. I know the feedback and criticism I get from fans and just people who really care about Thailand, and I do understand that it's something I have to learn, and it's something I want to learn, and it's something that I will constantly try to learn better. And I think that has been my biggest pressure, but I have such an <laughs> amazing support system that believes I can do it, which helps me assure myself that I can actually do it. So thank you. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
M U T twenty-three โอปอสุชาตาช่วงศรี You're eighteen. You're too young. You're too young. You don't deserve the crown. I come here today to defend the adultism that everyone gives me throughout this pageantry. Everyone keeps telling me that you're too young, you're just eighteen, you des- don't deserve the title Miss Universe Thailand. People opened Thailand's first gate to the universe at the age of eighteen. Pipui was crowned at the age of eighteen. Amelia Vega, Gloria Diaz, Samantha Sen, they were all crowned at the age of eighteen. Therefore, I will not let this two-digit number stop me from going after my dream. And I will not let anyone, anyone take away my dream just because I'm brave enough to make it come true at the age of eighteen. และโอปอจะเป็นตัวแทนของ generation รุ่นใหม่ ที่ความสามารถไม่ถูกจำกัดด้วยอายุ ขอบคุณค่ะ
อืม พี่ลีนะ
M U T twenty-seven นิตา นิชการ อักษรวัน We can't deny that all of us are thriving to, thriving to be perfect, but that is putting a lot of pressure on all of us. And I think it's better if we actually look at life as a lesson, as a journey. So it's okay if you're not perfect, and it's okay if you're making mistakes. I'm here today because I want to represent a Thai woman who embraced all of her imperfections. And I want to do that in order to celebrate all women and every one of you here. Thank you.
ขอบคุณนะครับ
M U T สองเก้า Kate Nichamon Bierosbacher. I believe my compassion is what makes me strong. To me, compassion is being able to hear what others are going through and have a sense of connection and empathy for those stories, no matter what backgrounds we may have or no matter how different we may be. Connecting with one another on a genuine level creates a joy and care for one another, and I think that ignites a strength within ourselves. The care I have for the people around me is the reason I'm here today and the reason I push myself every day. ขอบคุณค่ะ
เอ็ม ยู ที สามหนึ่ง First หวัง พัชชาพร หวัง ถ้าหากความเท่าเทียมในโลกนี้มีเกิดขึ้นได้จริงนะคะ มันจะไม่มีการที่เราเรียกร้องสิทธิใดๆเลยค่ะ เฟิร์สเป็นคนหนึ่งที่เรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมทางเพศเสมอมา แปลกใจไหมคะ กลุ่ม แอล จี บี ที คิว ทุกคนจ่ายภาษีให้กับรัฐ ทุกบาททุกสตางค์อย่างเท่าเทียมกันโดยไม่แบ่งแยกเรื่องเพศ แต่รัฐกำลังจำกัดสิทธิ์ของพวกเราทุกคนด้วยคำนิยามทางเพศค่ะ เฟิร์สกำลังพูดถึงสมรสเท่าเทียม พวกเราทุกคนเป็นมนุษย์มีคุณค่าความเป็นคนเหมือนกัน ฉะนั้นรัฐควรปกป้องสิทธิและปฏิบัติแก่พวกเราทุกคนอย่างเท่าเทียมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากจะถามว่าระหว่างโอกาสกับความหวัง อะไรสำคัญที่สุดคะ
เฟิร์สคิดว่าความหวังค่ะ ความหวังคือสิ่งที่เราสามารถสร้างมันได้ สำหรับโอกาสเฟิร์สมองว่ามันคือสิ่งที่คนอื่นมอบให้เราและเราสามารถมอบให้ได้ด้วยตัวเองค่ะ อย่างวันนี้เฟิร์สเชื่อว่าโอกาสครั้งแรกในปีก่อนหน้านี้ที่เฟิร์สได้เข้ามาประกวด คือโอกาสที่คนอื่นมอบให้เฟิร์ส แต่การกลับมาในครั้งนี้ในครั้งที่สองคือโอกาสที่เฟิร์สมอบให้ตัวเองค่ะ ฉะนั้นการมีความหวังอยู่เสมอมันจะสร้างโอกาสให้กับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าถ้าคุณได้เป็นผู้รับมงกุฎมิสยูนิเวิร์สในปีนี้
ค่ะ
คุณจะไปชิงมงสามเนี่ย คุณจะทำให้ชาวโลกเนี่ย เข้าใจ แอล จี บี ที ของไทย แล้วก็ทำให้ชาวโลกเนี่ยอยากมาเที่ยวประเทศไทย เพราะ แอล จี บี ที ของไทยเนี่ยสวยที่สุดในโลกทำอย่างไร
ก่อนอื่นนะคะ การที่จะแสดงจุดยืนของ แอล จี บี ที คิว เฟิร์สขอเป็นตัวแทนที่เริ่มจากตัวเฟิร์สเองค่ะ นั่นคือการที่ยอมรับตัวเองและทำให้คนอื่นเปิดใจยอมรับแล้วก็ให้โอกาส เฟิร์สเชื่อค่ะว่าในสังคมของเรามีความคิดที่หลากหลาย แต่เฟิร์สก็อยากให้ทุกคนเปิดใจ ยอมรับว่าความหลากหลายคือความสวยงาม และไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณควรค่าแก่ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณสมควรได้รับโอกาสทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับหมดคำถามสำหรับกรรมการแล้วนะครับหมดแล้วนะฮะเชิญจากคุณผู้ชมครับสุดท้ายครับ
ค่ะ
อยากให้พี่เฟิร์สลองวิเคราะห์กรณีศึกษาว่าอ่าตอนนี้เมืองทิพย์ของเราเกิดปัญหาความขัดแย้งภายใน ถ้าพี่เฟิร์สมีสิทธิ์ที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งภายใน
<laughs>
และมีโอกาสที่จะส่งข้อความ message ถึงพระมหาเทวีเจ้าองค์เก่า และองค์ปัจจุบันจะส่งว่าอย่างไรคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับเฟิร์นนะคะมองว่าไม่ว่าบ้านเมืองไหนไม่ควรเกิดรัฐประหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านเมืองที่ปกครองโดยอำนาจประชาธิปไตยค่ะ จริงๆก็เป็นเรื่องความขัดแย้งภายในนะคะ ก็หวังว่าพี่ทิพย์คงจะไม่ดำรงตำแหน่งตลอด แปด ปีนะคะ แล้วก็เฟิร์สคิดว่าความขัดแย้งตรงนี้มันเป็นเรื่องภายในสามารถคุยกันได้ เพราะอย่าลืมนะคะว่ากระเทยตายกระเทยเผาค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ็ม ยู ที สามหนึ่ง นะครับ ปรบมือให้กับ สิบ สาวงามด้วย